โอ้ นี่มันเป็นความรู้สึกดีๆก่อนไปเที่ยว กระเป๋าจัดแล้ว แผนการเดินทางก็มีแล้ว ไปเที่ยวครั้งนี้ต้องน่าจดจำแน่ๆ เพียงแค่ดูเคล็ดลับและคำแนะนำสำหรับนักเดินทาง คุณไม่มีหรอ ไม่เป็นไร ฉันมีมาเผื่อคุณแล้ว คุณสามารถผูกเข็มขัด ผ้าพันคอ หรือผ้าห่มไว้ใต้โต๊ะหน้าที่นั่ง เพื่อทำเปลสำหรับขาของคุณได้นะ มันจะช่วยให้คุณผ่อนคลายมากขึ้นในขณะที่อยู่บนเครื่องบิน คุณสามารถซื้อที่นอนเป่าลมพิเศษ ซึ่งสามารถนำมาใช้เป็นเตียงสำหรับเด็ก มันจะช่วยคุณได้ดีเลยล่ะ ถ้าลูกของคุณไม่ชอบขึ้นเครื่องบิน และร้องไห้ตลอด อย่านำกาแฟขึ้นเครื่องบิน เมื่อเครื่องบินอยู่ในระดับสูง ความชื้นในอากาศจะเหมือนกับทะเลทรายที่ร้อนระอุเลย ร่างกายของเราจะขาดน้ำอย่างรวดเร็ว และกาแฟเป็นสิ่งที่ทำให้มันรุนแรงขึ้น จะเป็นการดีกว่า ถ้าคุณซื้อน้ำเปล่าสักขวดที่สนามบิน หลังจากผ่านจากการตรวจพาสปอร์ตแล้ว หรือซื้อบนเครื่องบินก็ได้ พยายามกินน้ำที่เราซื้อมา เพราะน้ำที่เทจากกาลงในชา ยกตัวอย่างนะ อาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ และแนะนำให้คุณกินของเค็มก่อนขึ้นเครื่อง แครกเกอร์หรือมันฝรั่งทอดเป็นตัวเลือกที่ดี เกลือจะดักของเหลวไว้ในร่างกาย ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการเมื่ออยู่ในที่แห้งมากๆ เช่นบนเครื่องบิน ไม่ชอบอาหารบนเครื่องบินหรอ บางสายการบินจะจัดเมนูพิเศษให้ผู้โดยสาร คุณแค่ต้องเอ่ยปากขอ ซึ่งตามกฎแล้วมันจะอร่อยกว่าอาหารทั่วไปบนเครื่อง ซึ่งค่อนข้างธรรมดามาก นี่เป็นเพราะแรงกดอากาศต่ำและอากาศแห้งบนที่สูง ทำให้ต่อมรับรสของเราทำงานแย่ลง ทำให้อาหารดูจืดชืดไปหมด น้ำมันหอมระเหยจะช่วยคุณกำจัดอาการคลื่นไส้และรู้สึกไม่สบายได้ นำน้ำมันเปปเปอร์มินต์ขวดเล็กๆขึ้นเครื่องไปด้วย และดมมันเวลาที่คุณรู้สึกไม่ดี หากสายการบินไม่อนุญาตให้นำน้ำขึ้นไปบนเครื่องเลย ให้หยดน้ำมันลงบนผ้าเช็ดหน้าแทน อีกทั้งถ้าคุณวางแผนการเที่ยวสั้นๆ และสายการบินไม่ให้นำน้ำหอมขึ้นเครื่อง ให้คุณเทน้ำหอมใส่ทิชชู่ให้ชุ่มแล้วใส่ไว้ด้านในกระเป๋า ยิ่งน้ำหอมสัมผัสกับผ้านานเท่าไหร่ ทิชชู่ก็จะส่งกลิ่นหอมได้ดีเท่านั้น ถ้าคุณเคยมีอาการเจ็ตแล็กและนอนไม่หลับหลังจากลงเครื่อง คุณควรออกกำลังกายเล็กน้อยก่อนเดินทาง ไปยิมหรือวิ่งมินิมาราธอน มันจะช่วยให้คุณหลับได้เร็วขึ้นหลังจากลงจากเครื่องบิน ไม่จำเป็นต้องคลุมกระเป๋าเสื้อผ้าของคุณด้วยแผ่นฟิล์มป้องกัน หากต้องการให้มันกันน้ำ เอาเทียนปกติมาถูที่กระเป๋าของคุณสิ ขี้ผึ้งจะช่วยกำจัดฝุ่นและความชื้น และคุณยังสามารถป้องกันกระเป๋าโดยการใส่เสื้อยืดให้มันได้ โดยจัดให้ที่จับโผล่ออกมาตรงคอเสื้อ และอย่าลืมทำรอยบากบนเสื้อสำหรับที่จับด้านข้างของกระเป๋าเดินทางด้วย สายการบินมากมายแจกของฟรีมากมายให้กับผู้โดยสาร ถ้าคุณอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง และจะได้มาได้อย่างไร ก็แค่ถามลูกเรือ ทั้งดินสอเด็ก ทิชชู่เปียก ตัวต่อ ของเล่น ขนม และน้ำผลไม้ แต่ละสายการบินมีชุดของแจกเป็นของตัวเอง กระเป๋าเดินทางหายเป็นเรื่องหายาก แต่ก็เกิดขึ้นได้ ถ้าคุณอยากหาเจอ มันเจอง่ายมากขึ้น ให้ถ่ายรูปมันก่อนขึ้นเครื่อง แล้วแสดงรูปแก่พนักงานในสนามบิน มันยังมีวิธีที่มีประสิทธิภาพกว่า แต่ราคาแพง ซึ่งนั่นคือการซื้อ GPS พิเศษ แล้วใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทาง มันสามารถทำงานได้สูงสุดถึง 6 วัน และคุณสามารถใช้มือถือในการหาตำแหน่งของกระเป๋าเมื่อไหร่ก็ได้ ก่อนจะเดินทางไปประเทศอื่นๆ เขียนเบอร์โทรสถานทูตกับเบอร์โทรและที่อยู่ของโรงแรมที่คุณจะไปพักลงในกระดาษสักแผ่น สิ่งต่างๆ อาจเกิดขึ้นระหว่างเดินทาง และคุณอาจไม่สามารถใช้มือถือได้ เก็บกระดาษใบนี้ไว้กับคุณตลอดเวลา และเคลือบพลาสติกเพื่อป้องกันมันให้ดี ถ้าคุณชอบสถานที่สวยๆ ใครจะไม่ชอบล่ะ แต่ไม่ชอบฝูงนักท่องเที่ยว ใครจะชอบล่ะ คุณควรหยุดมองหาบริการท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมค่อยๆใช้เวลาและเส้นทางตามที่แอปแผนที่บนมือถือบอก คุณจะเจอทิวทัศน์อันน่าทึ่งที่นักท่องเที่ยวคนอื่นๆอาจไม่รู้จักได้ เมื่อคุณต้องต่อเครื่องที่ประเทศอื่น คุณอาจต้องอยู่ที่นั่นตั้งแต่ไม่กี่ชั่วโมงหรือนานถึง 3 วัน เช่น ถ้าคุณบินไปประเทศไทย ผ่านประเทศศรีลังกา คุณสามารถอยู่ที่เมืองโคลัมโบได้ 2-3 วัน ทำไมไม่ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ล่ะ แต่สิ่งที่เจ๋งที่สุดคือการหยุดพักแบบนี้ไม่ได้ส่งผลต่อราคาค่าตั๋ว คุณสามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับการหยุดพักที่เป็นไปได้ในคำอธิบายค่าโดยสาร อีกทั้งมันเป็นการดีที่สุดถ้าแจ้งสายการบินก่อนว่าคุณต้องการอยู่ในประเทศที่ต่อเครื่อง สายการบินสามารถช่วยคุณเรื่องวีซ่า รถบัส และโรงแรมได้ ซื้อบัตรสำหรับนักท่องเที่ยวในประเทศที่คุณไป บัตรพวกนี้จะช่วยประหยัดเงินทั้งในเรื่องรถสาธารณะ พิพิธภัณฑ์ และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ถ้าคุณชอบของฟรี ใครๆก็ชอบ ให้เตรียมหาข้อมูลก่อนว่าสามารถเข้าชมที่ไหนได้ฟรีบ้าง อีกทั้งมันยังมีวันต่างๆที่คุณสามารถเข้าชมพิพิธภัณฑ์ทุกแห่งในโลกได้ฟรีด้วย คุณสามารถประหยัดราคาตั๋วได้สูงสุดถึง 10% โดยซื้อทางออนไลน์ มันทั้งเร็วกว่าและช่วยให้คุณไม่ต้องไปเสียเวลาต่อคิวซื้อ สแกนเอกสารทั้งหมดของคุณ และอัปโหลดไว้บนคลาวด์ มันจะช่วยคุณได้มาก ถ้าคุณทำทั้งพาสปอร์ตและมือถือหาย ผู้คนท้องถิ่นในบางประเทศอาจมองคุณเป็นนักท่องเที่ยวผู้ร่ำรวย และจะพยายามให้คุณซื้อบางอย่างจากพวกเขา จงเรียนรู้คำว่าฉันมาที่นี่เพื่อทำงานในภาษาของประเทศนั้น แล้วทุกๆคนก็จะปล่อยให้คุณอยู่คนเดียว ถ้าคุณต้องการเช่ารถ คุณต้องตรวจสอบ และถ่ายรูปรอยขีดข่วนและรอยบุบทั้งหมด มันจะเป็นการดีที่สุดถ้าคุณทำต่อหน้าเจ้าของรถ เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดในภายหลัง ถ้าคุณชอบซื้ออาหารในซูเปอร์มาร์เก็ต คุณควรไปซื้อในช่วงเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงก่อนปิด เพราะราคาสินค้าที่เน่าเสียง่าย สามารถลดได้สูงสุดถึง 50% ในประเทศอเมริกา ไทย ฮ่องกง และหลายๆประเทศ พวกมันไม่ได้เน่าหรือกินไม่ได้ แต่ร้านค้าต้องทิ้งมันหลังจากปิดร้านอยู่แล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามขายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อินเทอร์เน็ตที่ต่างประเทศนั้นค่อนข้างแพง และการจ่ายเงินมากมายเพื่อดูแผนที่นั้นไม่โอเคเท่าไหร่ แต่โชคดีมันมีแผนที่ออฟไลน์เช่นกัน เพียงอัปโหลดแผนที่ของเมืองที่คุณจะไป คุณก็สามารถค้นหาตำแหน่งร้านคาเฟ่ พิพิธภัณฑ์ รีวิว และคะแนน โดยไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตได้ ถ้าคุณมองหาโฮสเทลและต้องการความเป็นส่วนตัว ให้เลือกห้องที่มี 6 เตียง ห้องพัก 10 เตียง อาจจะถูกกว่า แต่คุณอาจไม่ได้ใช้เวลาทั้งคืนคนเดียว ผู้คนที่ต้องการประหยัดเงินมักจองห้อง 10 เตียง ทำให้ห้อง 6 เตียง เป็นตัวเลือกระดับกลางที่ไม่ค่อยมีคนเลือก คุณสามารถขอที่ชาร์จที่โรงแรมของคุณได้ฟรี ถ้าลืมหรือหาย เพียงแค่บอกพนักงานต้อนรับเกี่ยวกับปัญหานี้ ผู้คนมักลืมสายชาร์จและที่ชาร์จไว้ในโรงแรมบ่อยๆ และพนักงานโรงแรมจะนำมันไปใส่รวมไว้ในกล่องใหญ่กล่องเดียว เฮ้ ถ้าวันนี้คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอด้วยนะ เรายังมีวิดีโอสนุกๆอีกมากมายให้ได้รับชมกัน เพียงแค่เลือกวิดีโอจากด้านซ้ายหรือขวา และมาใช้ชีวิตให้สดใสกันเถอะ